สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบึงกาฬค่ะ อย่างแรกจะเป็นปังเนยสดนะคะ ขวดนมนะไซส์เล็ก แล้วก็มินิปังปอนนะคะ กับแพนเค้กแพนด้าค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กนะลายชินจังนะคะ แล้วก็ลายคิตตี้นะคะสองใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นครัวซองนะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ มินิปังปอนนะคะ แล้วก็ปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นปังแผ่นมินินะคะ แล้วก็แพนเค้กหน้าเต้าหู้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแตงโมนะคะ ชิ้นแบบชิ้นนะคะหนึ่งแล้วก็ฟักทองนะคะบรอกโคลี อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะเป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ ลายสุนัขจิ้งจอกสีส้มนะคะ แล้วก็เต้าหู้เหลี่ยมนะคะ กระต่ายค่ะซาลาเปากุเดทามะ แล้วก็อันนี้นะจะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดยะลาค่ะ อย่างแรกนะเป็นปังเนยสดนะคะหนึ่งชิ้น ขวดนมนะคะไซส์เล็ก แล้วก็ซาลาเปากุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงรายค่ะ อย่างแรกเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปลายลีลาคุมะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินทอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อย่างแรกนะเป็นขวดนมนะคะ แล้วก็ปลาไทยากิค่ะ แพนเค้กเมลอนนะคะ อันนี้จะเป็นมินิปังปอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้บันนะคะสองชิ้นนะมีเป็นหน้าโปเกมอนนะคะ แล้วก็หน้าตลกค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นปังเนยสดนะคะสองชิ้น ขวดนมนะคะสี่ชิ้นสี่สีนะคะ แล้วก็ไอติมโคนอ้วนนะคะ ปังแผ่นหน้าเป็ดค่ะ แพนเค้กนะคะ หน้าเมลอน แล้วก็เป็นหน้าแพนด้านะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นปังเนยสดนะคะสองชิ้น แล้วก็ขวดนมนะคะสองค่ะ มินิปังปอนนะคะ มาเยอะเลยนะคะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กลายคูมะมงนะคะหนึ่งใบ แล้วก็เป็นพีชจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ครีมพับนะคะหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นส้มสีเหลืองนะคะ ปังเนยสด ขวดนมนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนวิปครีมซาลาเปากูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อย่างแรกนะเป็นปลาไทยากินะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนอ้วนนะคะสองชิ้นค่ะ แพนเค้กนะคะ เป็นหน้าเต้าหู้นะสามชิ้นสามสีนะคะ แล้วก็ปังแผ่นค่ะ มีเป็นแบบเหมือนหน้าผู้หญิงนะคะสามชิ้น แล้วก็เป็นแบบหน้าเป็ดนะคะสามชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นแตงโมแบบลูกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็พีชจัมโบ้นะคะหนึ่งค่ะ ครีมพับค่ะ ไอติมคูมะนะคะสองชิ้น ครัวซองนะคะ ปลาไทยากิ แล้วก็เป็นขวดนมนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นพีอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น ครีมพัฟเฮลโลคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะ แบบไซส์เล็ก อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงรายค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็พีชจัมโบ้นะคะหนึ่งจัมโบ้แพนด้าบันนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนนะคะ ปังปอนคาบิหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนคาบินะคะสองชิ้นค่ะ ก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นมะม่วงนะคะ เป็นแบบมะม่วงไซส์เล็กนะคะสามชิ้นนะ แล้วก็เป็นซาลาเปานะคะ กุเดธรรมะ แล้วก็ฮะเก๋านะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็น
Can you repair iPad?
มินินะคะคะแบบไปนะหนึ่งชุดค่ะ ก็อันนี้นะเป็นพวกแพนเค้กกับปังปอนนะคะ ชุด แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กหน้าอูมามินะคะ เป็นแบบเมลอนแล้วก็แบบสีนะคะ อีกหนึ่งชุด แล้วก็จะมีเป็นจัมโบ้บันนะคะ หน้าแพนด้า หน้าตลกนะคะ ครีมพัฟ ไอติมโคนอ้วนนะคะสามชิ้น แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ กับพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นมะม่วงนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ สีเหลืองสองนะคะ แล้วก็สีเขียวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นพวกมินินะคะคะแบบไปนะอีกหนึ่งชุด แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะ ก็ขอบคุณน้องทาง ยี่สิบ คนมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพัสดุพวกนี้นะคะ จะส่งให้วันนี้เลยนะคะ